ครับ มาดูข้อ สามสิบสองนะครับ กำหนดให้ x อยู่ในช่วงของ ศูนย์ ถึงพายส่วนสอง ซึ่งทำให้ sin x เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ abc โดยที่ abc เป็นเลขโดดนะครับ นั่นก็คือถ้า abc เนี่ยเป็นเลขไหนก็ได้ที่ เป็น ศูนย์ หรือเป็น หนึ่ง ไปเรื่อยๆก็ได้จนถึง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้า cos x เท่ากับ ศูนย์ mnk โดยที่ mnk เป็นเลขโดดเช่นเดียวกันนะครับ จงหา สาม สิ่งอันดับ mnk ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ข้อนี้ก็ เป็นเรื่องต้องใช้ความรู้ของตรีโกณมิตินะครับ โดยที่น้องก็รู้ความสัมพันธ์ของ ไซน์กับ cos เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นทำไมโจทย์ต้องกำหนดให้ x อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึงพายส่วนสอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าน้องดูวงกลมหนึ่งหน่วย ตั้งแต่ ศูนย์ ถึงพายส่วนสอง เราจะได้ว่าอะไรครับ ตรงนี้ เราจะได้ว่า sin ของ x x เป็นตรงนี้นะครับ จะมากกว่า ศูนย์ และ cos ของ x จะมากกว่า ศูนย์ เสมอ เพราะเราไม่รวมจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ มันก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้ ค่า x กับค่า y เป็นบวกเสมอ นะครับ ต่อไปโจทย์ให้มาว่า sin x เท่ากับอะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ abc อันนี้เพิ่งไปสนใจมัน แล้วก็ อะไรอีก cos x มีค่าเท่ากับ จุด mnk ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามีอะไร เรามีความสัมพันธ์ว่า sin กำลังสอง บวกด้วย cos กำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อันนี้จริงไหมครับ อันนี้จริงนะครับ เพราะเหมือนกับถ้าน้องจำไม่ได้ก็เหมือนกับมีสามเหลี่ยมแล้วกัน อันนี้มุม x อันนี้เป็น a b c โดยพีทาโกรัส น้องได้ว่า อะไรครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองใช่ไหมครับ ถ้าพี่หารด้วย c กำลังสองทั้งสองไปเรื่อยๆ จะได้ว่าอะไรครับ ตรงนี้จะกลายเป็น a ส่วน c ทั้งหมดกำลังสองครับ a ส่วน c ทั้งหมดคืออะไร ข้ามฉากเป็น sin กำลังสอง x บวกด้วยอะไร b ส่วน c ชิดฉาก cos กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง ก็จะออกมาเท่ากันเลยนะครับตรงนี้ แต่อยากจะให้สังเกตตรงนี้ก่อน เพราะว่าโจทย์ อันนี้จะดูมีข้อมูลมากกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าโจทย์ให้มาตรงนี้ แต่อันนี้ให้มาเป็นเลขโดด ซึ่งเราไม่ทราบค่าเลย แต่โจทย์ต้องการถามว่าไอ้ตัวนี้เป็นอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าน้องดูดีๆ จะได้ว่า ก็จะได้ว่า sin x อยู่ระหว่างอะไรครับ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะว่า
พ่อไปพิบูลมังสาหารมามารอมาถามตัวไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ครับเดี๋ยวไปครับ
มีส้มตำมีไก่ย่าง
ครับ เพราะว่า ไซน์มัน ไซน์มันคืออะไร ไซน์มันคือ ศูนย์ จุดหนึ่งศูนย์ a b c ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ระหว่างไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว พูดอย่างนี้ไม่ถูกสิครับ มันต้อง มันอาจจะเป็น มันต้องอยู่ระหว่าง ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าให้ a b c เป็น ต้องไปดูเงื่อนไขโจทย์อีกที เป็นเลขโดด ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้ก็คือ ศูนย์ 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 ใช่ไหมครับ ก็คือจะต้องอยู่ระหว่างตรงนี้ จะต้องอาจจะมีค่าเท่ากับตัวนี้ก็ได้ แต่ต้องน้อยกว่าตัวนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใส่กำลังสองเข้าไป เราจะได้ว่าอะไร อันนี้ก็จะมาเป็น หนึ่งจุด หนึ่งสองหนึ่ง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็น ศูนย์ จุดอะไร อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โทษที ออกมาเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง แต่มีสี่ตัว ก็ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ตรงนี้ออกมาเป็น ศูนย์จุด อืม ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าพี่ใส่เป็นลบ ไซน์กำลัง สอง x พี่ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง อันนี้ก็ต้องน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ หรือกลับใหม่ก็จะได้เป็นไซน์กำลัง สอง x มีค่ามากกว่าลบ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง หรือน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใส่หนึ่งลบไซน์กำลัง สอง x ลงไป น้อยกว่าหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง แต่หนึ่งลบไซน์กำลัง สอง x คืออะไร cos กำลัง สอง x ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า อันนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด เจ็ดเก้า ใช่ไหมครับ นี่ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าอะไร โอ้โทษทีนะครับ ตรงนี้ พอน้องกลับเครื่องหมายฟึบมา ตรงนี้เป็นน้อยเอ่อมากกว่า เฉยๆ ก็จะได้ว่า cos x มีค่า มากน้อยไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าเก้า รูท ศูนย์จุดเก้าเก้า แต่มีค่ามากกว่า เจ้าตัวนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะได้แน่นอนว่าคืออะไรครับ เราต้องลองมาดูก่อน เขาให้ cos เป็น ศูนย์ จุด mnk ใช่ไหมครับ อืม น้องก็ต้องลองมาดูว่า เจ้า cos กำลังสองนี่ เพ่งดู เพ่งดูสองตำแหน่งแรกก่อน น้องต้องดูว่า cos กำลังสอง ถ้ามันเป็น m กับ n เป็นอะไรได้ มันถึงจะอยู่ในช่วง จุดเก้าแปดเจ็ดเก้า กับ จุดเก้าเก้า ใช่ไหมครับ ถ้าน้องลองดูจุดเก้าทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับจุดแปดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ยังไม่อยู่ในช่วงนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าพี่ให้เป็นจุดเก้าเก้าทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เก้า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 ก็เก้าแปดสิบเอ็ดทดแปดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เอ่อแปดสิบเก้าใช่ไหมครับ นี่ก็แปดเก้าหนึ่ง ก็เป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ทดหนึ่งเป็น แปดเป็นเก้า ก็จะออกมาเป็น จุด เก้าแปดศูนย์หนึ่ง จุดเก้าแปดศูนย์หนึ่ง ก็ยังไม่อยู่ในช่วงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ จุดเก้าแปดเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้น เจ้าตรงนี้ต้องเป็นจุด m กับ n ต้องเป็นเก้าแน่นอน เพราะว่าสูงสุดที่มันเป็นไปได้ และ k เป็นไปได้ถึงศูนย์ถึงอะไรครับ เก้าใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาลองดู ว่าถ้า k เป็นอะไรทำมันจะเกินจุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดทิ้งได้ใช่ไหมครับ ลอง k เป็นห้าดูนะครับ ก็จะได้ว่าจุด เก้าเก้าห้า คูณเก้าเก้าห้าก่อนแล้วกัน ได้เป็นไรครับห้าห้าสี่ห้าห้ายี่ห้าทดสองห้าเก้าสี่สิบห้าเจ็ดสี่ สี่สิบห้าสี่สิบเก้า เก้าห้าสี่สิบห้าทดสี่เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแปดสิบห้าทดแปด เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแปดสิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็เป็นแปดเจ็ดห้าห้า อันนี้เป็นสองห้าให้ครับสิบ ทดสองหกสิบสามสิบแปดทดหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็น เก้าหก เป็น โอ้เดี๋ยวโทษทีนะครับ ห้ายี่ห้าทดสองห้าเก้าสี่สิบห้าเจ็ดทดสี่ สี่สิบเก้าห้าทดสี่เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแปดสิบห้าทดแปดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดอันนี้เป็นแปดสิบเก้านะครับ สองห้า บวกใหม่แล้วกันสี่เก้าเจ็ดห้า แปดเก้าห้าห้า แปดเก้าห้าห้า อันนี้เป็นสองห้าใช่ไหมครับทดหนึ่งศูนย์ทดสอง หกสิบห้าศูนย์ทดสอง เก้าทดหนึ่ง จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าอะไร เราได้แล้วว่า ถ้าน้องเอาเป็นจุดเก้าเก้าศูนย์ กำลังสองน้องจะได้ออกมาเป็น จุดเก้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถ้าน้องได้เป็นจุดเก้าเก้าห้าทั้งหมดกำลังสองน้องจะได้เป็นอะไร น้องจะได้เป็นจุดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สองห้า ซึ่งตัวนี้ มันไม่ได้อยู่ในช่วงใช่ไหมครับเพราะ cos กำลังสองของเรามันจะต้องมีค่าน้อยกว่า จุดเก้าเก้าแต่อันนี้มันเกินมาเพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น เค ที่เป็นไปได้ทั้งหมดตอนนี้อันนี้ยังไม่แน่นะครับอาจจะเป็นไปได้คืออะไรอาจจะเป็นไปได้คือเก้าเก้าหนึ่ง ไม่ก็เก้าเก้าสองไม่ก็เก้าเก้าสาม ไม่ก็เก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำงานเหลือเช็คทีละสองตัว เอ่อเช็คอีกสี่ตัวว่าเป็นไปได้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้ มาคูณทีละตัวเลย เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเก้าเก้าหนึ่ง เก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดทดแปด แปดสิบเก้า แปดเก้าหนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแปดสิบ เอ็ด ทดหนึ่ง สิบทดสอง สาม สองทดหนึ่ง เก้าแปด เก้า เพราะจะได้เป็นจุดจุดเก้าแปดสองศูนย์แปดหนึ่งอยู่ในช่วงหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดเก้าแปดเจ็ดแต่ตรงนี้ได้แค่จุดเก้าแปดสองเพราะฉะนั้นไม่อยู่ในช่วงนะครับเก้า เก้าเก้าหนึ่งก็ตัดทิ้งได้เลย อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นเก้าเก้าสอง เก้าเก้าสอง สี่ สิบแปดทดหนึ่ง สิบเอ่อสิบแปด สิบเก้า เก้าสอง สิบแปดทดหนึ่ง เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด เอ่อสิบแปดทดหนึ่ง เก้าเก้าแปดสิบแปดสิบสองทดแปด แปดสิบเก้า แปดเก้าสองแปดเดี๋ยวบวกเลื่อนมาตรงนี้หน่อยนะครับ จะได้ไม่ชนกัน สี่ หกทดหนึ่ง ศูนย์ทดสอง สอง สี่ ห้า สี่ นะครับ อันนี้เพิ่งได้แค่ จุดเก้าแปดสี่ศูนย์หกสี่ ซึ่งก็ยังไม่เข้าช่วงจุดเก้าแปดเจ็ดเก้าอันนี้ก็เลยไม่ใช่นะครับ เก้าเก้าสองไม่ใช่ ต่อไปมาดูเก้าเก้าสาม สามสองเป็นเก้า เจ็ดทดสอง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง เก้าเก้าแปดเอ็ดเป็นแปดสามทดแปด แปดเก้า แปดเก้า สามเจ็ด อันนี้เป็นรวมกันเป็นสี่เก้าทดหนึ่ง ใช่ไหมครับสิบอันนี้เป็นยี่สิบทดสอง เป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นหกทดหนึ่ง เก้าแปด เก้า เดี๋ยวพี่คูณผิดหรือเปล่าเนี่ย อืม ขึ้นใหม่ดีกว่าจะได้ไม่งง อันนี้เป็นจุดเก้าเก้าสาม เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดทดสอง อ๋ออันนี้เป็นยี่สิบเก้านะครับเก้าสามยี่สิบเจ็ดทดสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแปดสิบสามทดแปดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด แปดสิบเก้า แปดเก้าสามเจ็ด สี่เก้าทดหนึ่งศูนย์ทดสอง สี่ เจ็ดหก ทดหนึ่ง เก้าแปด เก้า ต่อไปเราก็ต้องมาลองคูณเก้าเก้าสี่ดูนะครับ ต่อไปเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ สี่สี่สิบหกทดหนึ่ง สี่เก้าสามหกสามเจ็ดทดสาม สี่เก้าสามหกสามเก้า หกทดสาม แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ทดแปด แปดสิบเก้า แปดเก้าสี่หก สามหกสิบสิบสองห้าเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวน้องลองคูณไปด้วยว่าพี่ทำถูกหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ขอเช็คเครื่องคิดเลขแป๊บนึง ครับ ถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าตัวนี้ สองตัวนี้นี่ จะอยู่ในช่วงใช่ไหมครับ ก็จะสามารถใช้ได้พอดี ก็จะมีตัวนี้ กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่อยู่ในช่วง นะครับ ต่อไปแต่ว่าโจทย์ถึงถ้าน้องดูดีๆ ตัวนี้นี่ยังไม่อยู่ในช่วงใช่ไหมครับ ยังไม่อยู่ในช่วง หมายความว่าอะไร หมายความว่า น้องอาจจะมองว่าตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่ามันยัง ไม่ได้อยู่ในช่วงตัวนี้ แต่ว่าโจทย์กำหนดว่ามันเป็น เอ็ม เอ็น เค และสามารถต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่าถ้าน้องดูเป็นจุดเก้าเก้าสาม อะไรไปกว่าๆนี้ แล้วมันกำลังสองแล้วมันยังอยู่ในช่วง ตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าจุดเก้าเก้าสามใช้ได้ ไม่ได้แปลว่าจุดเก้าเก้าสามกำลังสองต้องอยู่ในช่วงนี้ แต่น้องดูแล้วว่าระหว่างช่วงต่อ เก้าเก้าสาม กับ เก้าเก้าสี่ ตัวนี้มันยังเกินตัวนี้มาใช่ไหมครับ เป็น แปดสิบ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าถ้าน้องลองแทนเป็นจุดเก้าเก้าสามเก้า กำลังสอง น้องจะได้ว่าไอ้จุดนี้กำลังสองจะต้องอยู่ในช่วงนี้แน่นอน เพราะว่า เก้าเก้าสี่ มันใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามาดูแบบ เก้าเก้าสอง ที่พี่เพิ่งคูณไปเมื่อกี้ให้เห็น ถ้า เก้าเก้าสอง ทั้งหมดกำลังสองได้เป็นจุดเก้าแปดสี่ แต่ เก้าเก้าสาม กำลังสองได้จุดเก้าแปดหก ไม่มีทางว่า เก้าเก้าสองเก้า จะมากกว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องน้อยกว่าจุดเก้าเก้าสาม ทั้งหมดกำลังสอง เพราะฉะนั้น เก้าเก้าสอง ก็ไม่ใช่ ก็ตัดทิ้งได้เลย แต่ เก้าเก้าสาม เรายังดูว่าตัดทิ้งได้ไหม ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าน้องดู เก้าเก้าสี่ กำลังสอง มันอยู่ในช่วง เพราะฉะนั้น เก้าเก้า ช่วง ช่วงรอยต่อระหว่าง เก้าเก้าสาม กับ เก้าเก้าสี่ จะต้องใช้ได้ ถ้าน้องลองไปยกกำลังดู น้องจะรู้ว่า จุดเก้าเก้าสามเก้า ทั้งหมดกำลังสอง มันจะอยู่ในช่วงจุดเก้าเก้ากับจุดเก้าแปดเจ็ดเก้า เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ว่าอะไร จุดเก้าเก้าสาม อะไรสักอย่างก็จะเป็นคำตอบ หรือจุดเก้าเก้าสี่ อะไรสักอย่างก็เป็นคำตอบ ซึ่งอะไรสักอย่างเราให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเรื่อยๆก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้ เราก็เลยจะตอบ คู่อันดับที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็จะมี เก้าเก้าสาม กับ เก้าเก้าสี่ นะครับ สองตัวนี้ ครับ ก็ลองไปดูอีกทีนะครับ